พูดว่าเทนฮากกากมาแน่จานเหรอ เทนฮากกากมา เฮ้ยเฮ้ยหมุนหมุนหมุนเฮ้ยเทนฮากเฮ้ย เอามาเฉยเอา รอรอรอ ปูรอโอเว่นเป็นเป็น เอาเฮ้ย เอา มาฮะ เอาสูตรไหนนี่ โอ้ สูตรเทนฮากกากวะท่าน มาได้ไงก่อน
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ
ร้อยเดียวด้วยนะร้อยเดียวด้วยนะโอ้โหเกินไปจันป๊อปเกินไป